จากความเดิมในตอนที่แล้วเลนาร์ดนะครับได้ตัดสินใจบินไปเวียนนาอย่างเงียบๆเพื่อตรวจสอบการเคลื่อนไหวของราชวงศ์หลังเอริกเสียไปแต่พวกเวอร์ลัสเนี่ยกลับรู้ถึงการมาของเขาก่อนจะรุมทำร้ายหวังปิดชีวิตซึ่งพวกมันก็ทำไม่สำเร็จจนเลนาร์ดนะครับหาตัวคนทรยศและก็ให้คายความลับออกมาได้พร้อมกับนัดเจอกับอดาลินเพื่อจะพูดคุยกันและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยดู อี พี ก่อนหน้าผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนและก็ใต้ description ให้นะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่ากริมในซีซั่นที่สามใน อี พี ที่เก้าและสิบได้เลยครับ ใน อี พี นี้เรื่องราวเนี่ยจะเริ่มต้นในเช้าตรู่วันหนึ่งครับในวันนี้เนี่ยได้มีหญิงสาวสวมฮู้ดสีแดงกำลังวิ่งออกกำลังกายตามปกติแต่ทว่าจู่ๆเธอเนี่ยก็รู้สึกถึงชายสวมฮู้ดดำที่กำลังวิ่งตามเธอเข้าใกล้มาเรื่อยๆอย่างผิดปกติทำให้เธอเนี่ยออกแรงวิ่งสุดแรงเกิดครับแต่นั่นเนี่ยก็ไม่ทันที่ชายสวมฮู้ดสีดำเนี่ยจะถึงตัวของเธอและนั่นเนี่ยก็คือนิกนั่นเองครับนิกเนี่ยได้ทักทายหญิงสาวก่อนจะวิ่งนำหน้าเธอไปอย่างไม่มีอาการเหน็ดเหนื่อยอะไรเลย ขณะเดียวกันจูเลียนเนี่ยก็ได้รับสายโทรศัพท์จากอลิเซียเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนครับที่เธอเนี่ยโทรมาร้องห่มร้องไห้ถึงเรื่องที่โจแฟนของเธอเนี่ยทำลายร่างกายเธออีกแล้วทำให้จูเลียนนะครับเร่งเร้าให้อลิเซียเนี่ยรีบหนีออกมาจากที่นั่นก่อนที่โจเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยให้อลิเซียไปไหนได้ซึ่งอลิเซียเนี่ยก็ตอบตกลงก่อนที่พวกเธอเนี่ยจะวางสายกันไป ไม่นานนักนิกเนี่ยก็ได้กลับมาถึงบ้านซึ่งจูเลียนนะครับก็แปลกใจมากที่เขาเนี่ยไม่มีเหงื่อออกเลยสักนิดเดียวทั้งๆที่เพิ่งไปวิ่งมาแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักก่อนจะบอกนิกถึงเรื่องที่อลิเซียเนี่ยจะมาอยู่ที่นี่เพราะถูกโจทำร้ายร่างกายทำให้นิกนะครับบอกจูเลียตไปว่าอลิเซียเนี่ยอยู่ที่นี่ได้นานเท่าที่ต้องการเลยแต่คุณเนี่ยต้องทำให้แน่ใจว่าเธอเนี่ยจะไม่ติดต่อกับโจจะให้โจเนี่ยรู้ไม่ได้ว่าเธออยู่ที่นี่ สิ้นเสียงจูเลียตเนี่ยก็ตอบตกลงนิกกลับไป ส่วนทางฝั่งของเลนาร์ดเขาเนี่ยก็นั่งรออดาลินที่ร้านคาเฟ่โดยที่มีมาตินคอยสอดส่องป้องกันระวังภัยให้กับเขา และแล้วอดาลินเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงครับเลนาร์ดเนี่ยก็เลยถามอดาลินขึ้นมาว่า ใครเป็นพ่อเด็กผมเหรอ แต่อดาลินเนี่ยก็ไม่ได้ตอบคำถามของเขาตรงๆเขาเนี่ยก็ได้บอกอดาลินต่ออีกว่า ถ้าราชวงศ์รู้ว่าคุณตั้งท้องคุณเนี่ยจะต้องเลือกข้างทุกคนเนี่ยสนใจเด็กแต่ว่าไม่ใช่คุณใกล้จะถึงเวลาที่คุณเนี่ยต้องให้คนที่ไว้ใจได้ช่วยนะ และทางฝั่งของบอริสมิดกินนักบำบัดคนหนึ่งเขาเนี่ยกำลังทำการช่วยเหลือเด็กสาวที่เจ็บปวดอยู่โดยการที่เขาเนี่ยครับใช้มือจับที่หัวของเธอก่อนจะใช้พลังอะไรบางอย่างกับเธอจนเด็กสาวเนี่ยค่อยๆรู้สึกดีขึ้น หลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ร่วมงานฉลองที่จัดขึ้นเพื่อเขากับโอกาภรรยาของเขาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และระหว่างนั้นบอริสเนี่ยก็มีอาการไม่ค่อยดีเขาเนี่ยครับก็เลยเดินหลบมุมออกจากงานไปแต่จู่ๆก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งจู่โจมเขาจากทางด้านหลังเพื่อหวังปิดชีวิตของเขาครับทำให้เขาเนี่ยต้องต่อสู้เอาตัวรอดพร้อมกับใช้มือสองข้างของตัวเองจับข้อมือของชายแปลกหน้านั้นเอาไว้ก่อนที่บอริสเนี่ยครับจะโยนชายแปลกหน้านั้นออกนอกหน้าต่างไป หลังจากนั้นชายแปลกหน้าเนี่ยก็พยายามพยุงร่างกายของตัวเองกลับห้องพักแต่ข้อมือของเขาเนี่ยก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนขึ้นมาอย่างรุนแรง และเมื่อไปถึงห้องพักเขาเนี่ยก็พยายามจะกดเบอร์โทรศัพท์หาใครบางคนแต่ด้วยความเจ็บปวดทำให้เขาเนี่ยสลบลงไปทันที ส่วนทางฝั่งของจูเลียตเธอเนี่ยก็กำลังกังวลมากที่อลิเซียเนี่ยไม่รับสายโทรศัพท์จากเธอเลยทำให้นิกนะครับได้แต่บอกให้เธอเนี่ยใจเย็นๆลง จนกระทั่งอลิเซียนะครับได้มาถึงและเธอเนี่ยก็บอกกับจูเลียตขึ้นมาว่า โทรศัพท์ฉันแบตหมดโจเนี่ยโทรหาฉันเป็นล้านครั้งได้แล้วมั้งแต่ฉันเนี่ยไม่ได้รับสาย หลังจากนั้นจูเลียตเนี่ยก็เดินไปทำอาหารให้อลิเซียกินก่อนที่เธอเนี่ยจะร้องไห้ออกมาพร้อมกับเผยร่างที่แท้จริงให้นิกได้เห็นครับทำให้นิกเนี่ยพยายามทำตัวปกติให้ได้มากที่สุด และในวันต่อมานิกเนี่ยก็ได้เข้าไปหาเลนาร์ดที่เพิ่งจะกลับมาจากเวียนนาซึ่งเลนาร์ดนะครับก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้นิกได้ฟังยกเว้นเรื่องที่อาดาลินเนี่ยกำลังตั้งครรภ์อยู่ ไม่นานนักแฮงค์เนี่ยก็ได้เข้ามาบอกพวกเขาถึงเรื่องที่เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นในร้านอาหาร และเมื่อนิกกับแฮงค์นะครับได้ไปถึงที่เกิดเหตุก็ได้พบว่ามาคอฟพนักงานเสิร์ฟที่เข้ามาทำงานในร้านอาหารตอนตีสองเนี่ยถูกฆ่าตายแล้วก็มีเพียงแค่ชุดยูนิฟอร์มที่หายไป อีกทั้งในห้องเก็บของก็ยังพบกับรอยเลือดจำนวนมากแล้วก็กระจกหน้าต่างที่แตกเป็นเสี่ยงๆทำให้พวกเขานะครับไปคุยกับผู้ดูแลของร้านอาหารจนได้รู้ว่ามีคนจัดงานเลี้ยงเนี่ยเหมาทั้งร้านในเวลาเดียวกันกับที่มาคอฟเนี่ยถูกฆ่าตาย หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยรวมถึงเลนาร์ดก็ได้เปิดกล้องวงจรปิดดูก่อนจะพบว่าฆาตกรเนี่ยฆ่ามาคอฟเพื่อเอาชุดยูนิฟอร์มมาใส่แต่ภายในกล้องเนี่ยไม่เห็นใบหน้าของเขาเพราะเขานะครับถือกล่องปิดบังใบหน้าเอาไว้ก่อนจะเดินเข้าไปในห้องเก็บของโดยที่ไม่กลับออกมาอีกเลย และก็ไม่เพียงแค่นั้นงานเลี้ยงเนี่ยก็จัดให้กับมิชกินนักบำบัดที่มีชื่อเสียงชาวรัสเซียพวกเขาเนี่ยก็เลยคิดว่าฆาตกรเนี่ยอาจตั้งใจลอบฆ่ามิชกินก็ได้ ขณะเดียวกันชายแปลกหน้าที่เป็นฆาตกรแต่ฆ่ามิชกินไม่ได้นั้นเขาเนี่ยก็ถูกทรมานด้วยความเจ็บปวดอยู่ภายในห้องพักของตัวเองพร้อมกับใช้แรงเฮือกสุดท้ายโทรศัพท์หาใครบางคนก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ฉันพลาดแล้วเขาเนี่ยฆ่าฉันแต่ไม่รู้ว่าวิธีไหนเธอเนี่ยต้องเข้มแข็งเขาเนี่ยจะฆ่าเธอด้วยฉันเนี่ยรักเธอนะ กลับมาที่ทางฝั่งของนิกแฮงค์และเลนาร์ดทั้งสามนะครับได้เดินทางไปพบกับมิชกินที่กำลังรักษาคนไข้อยู่ทำให้นิกนะครับได้เห็นการเปลี่ยนแปลงบนมือของมิชกินพอดี และหลังจากการรักษาสิ้นสุดลงพวกเขาเนี่ยก็ได้สอบถามเรื่องฆาตกรในร้านอาหารคืนนั้นซึ่งมิชกินเนี่ยก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พวกเขาฟังพร้อมกับบอกพวกเขาขึ้นมาว่า มีหลายคนเนี่ยอยากฆ่าผมบางคนเนี่ยก็อิจฉาผมเนี่ยไม่รู้จักเขาเขาเนี่ยหนีไป และเมื่อพวกเขาเนี่ยได้ออกมาจากบ้านของมิชกินนิกเนี่ยก็ได้เล่าให้เลนาร์ดกับแฮงค์ฟังถึงเรื่องที่มือของมิชกินเนี่ยกลายเป็นโปร่งใสทำให้เลนาร์ดนะครับบอกนิกขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยก็ไม่เคยเห็นแต่นั่นเนี่ยคือคอเช ไม่นานนักแฮงค์เนี่ยก็ได้ตามมอนโดให้ไปที่รถบ้านของน้ามาลีก่อนจะพบว่าพวกคอเชเนี่ยฆ่ายากเพราะพวกมันเนี่ยมีพลังรักษาตัวเองและที่ต้องระวังก็คือการสัมผัสของพวกมันไม่ได้เป็นแค่การบำบัดแต่ทำให้ถึงตายได้ด้วย แต่แล้วจู่ๆนิกเนี่ยก็ได้รับสายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาแจ้งเหตุคนเสียชีวิต ส่วนทางฝั่งของเลนาร์ดเขาเนี่ยก็ได้โทรศัพท์ไปหาเพื่อนของเขาที่อยู่มอสโกเพื่อถามถึงเรื่องของมิชกินและเพื่อนของเขาเนี่ยก็ตอบกลับมาว่า ก่อนมิชกินเนี่ยจะมาเป็นนักบำบัดเขาเนี่ยเคยเป็นมือลอบสังหารให้ เอฟ เอส บี เขาเนี่ยทำให้เหยื่อตายทั้งหมดด้วยพิษรังสีแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำได้ยังไง กลับมาที่ทางฝั่งของนิกแฮงค์และจ่าวูพวกเขาเนี่ยครับก็ได้ไปถึงสถานที่เกิดเหตุก่อนจะพบกับอเล็กซ์ที่นอนเสียชีวิตอยู่ในอ่างอาบน้ำและสภาพศพของเขาเนี่ยครับเหมือนติดสารพิษอะไรบางอย่างที่มีตุ่มหนองขึ้นไปทั่วทั้งร่างกายอีกทั้งภายในห้องเนี่ยก็ยังพบกับชุดเครื่องแบบของมาคอฟอีกด้วย และระหว่างนั้นเองอเล็กซ์เนี่ยก็ได้โผล่มาที่ด้านหลังของแฮงค์และอเล็กซ์เนี่ยก็ยังไม่ตายครับทำให้แฮงค์เนี่ยต้องรับอเล็กซ์ไว้โดยไม่ตั้งใจก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเดินเข้ามาบอกพวกเขาถึงเรื่องที่พวกเขาเนี่ยต้องถูกกักกำจัดรังสีปนเปื้อนซะอย่างนั้นและเสื้อผ้าที่พวกเขาใส่ก็ต้องถูกเผาทิ้งด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นนิกแฮงค์และจาวูก็ได้อาบน้ำล้างตัวเพื่อกำจัดรังสีปนเปื้อนบนร่างกายออกไปซึ่งนิกเนี่ยก็บอกแฮงค์กับจาวูถึงเรื่องที่ให้ไปตรวจสอบห้องเก็บของที่ร้านอาหารด้วยเพราะมันเนี่ยอาจจะมีรังสีปนเปื้อนอยู่ และแล้วมันเนี่ยก็เป็นไปตามที่นิกคาดการเอาไว้ครับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบในห้องเก็บของที่ร้านอาหารก็ได้โทรศัพท์เข้ามาแจ้งเหตุถึงเรื่องที่มีรังสีปนเปื้อนตกค้างอยู่ ส่วนทางฝั่งของอเล็กซ์ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอยู่นั้นจู่ๆเนี่ยก็ได้มีใครบางคนเดินเข้ามาหาเขาและอเล็กซ์เนี่ยก็บอกเธอขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยไม่อยากให้เธอต้องมาเจอแบบฉันเธอเนี่ยต้องหนีไปจากเขานะเขาเนี่ยจะฆ่าเธอด้วย กลับมาที่ทางฝั่งของนิกแฮงค์และเลนาร์ดพวกเขาเนี่ยครับได้เรียกให้มิชกินเนี่ยมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจแล้วมิชกินเนี่ยก็ได้เผยร่างที่แท้จริงให้นิกได้เห็นเพื่อพิสูจน์ว่านิกเนี่ยเป็นกริมจริงๆแต่เขาเนี่ยก็ไม่มีท่าทีหวาดกลัวนิกเลยสักนิดเขานะครับสารภาพถึงเรื่องที่เขาเนี่ยเคยทำงานให้กับ เอฟ เอส บี จริงแต่เขาเนี่ยวางมือไปนานแล้วตอนนี้เนี่ยเขาต้องการความสงบและก็สำนึกผิดในสิ่งที่ทำไป อีกทางเขาเนี่ยครับก็ยังไม่รู้ว่าทำไมอเล็กซ์เนี่ยถึงต้องการฆ่าเขาและเขาเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้อเล็กซ์เป็นแบบนั้น และมิชกินเนี่ยก็ยังบอกพวกเขาต่ออีกว่า ผมเนี่ยเหมือนคนที่ตายไปแล้วทุกครั้งที่ผมรักษาผมเนี่ยตายไปทีละน้อยอีกไม่นานเนี่ยผมคงได้ตกนรกแล้ว เลนานะครับก็เลยบอกมิชกินก็จะปล่อยตัวเขาไปว่า คุณเนี่ยควรรีบไปจากพอร์ชแลนด์คงมีคนตามล่าคุณอีก หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามนะครับก็ได้ไปหาอเล็กซ์ที่กำลังนอนนิ่งอยู่ที่โรงพยาบาลและเขาเนี่ยกระซิบบอกกับเลนาร์ดถึงเรื่องที่มิชกินเนี่ยฆ่าพ่อของเขาและเขาเนี่ยจะฆ่าเธอด้วยแต่เขาเนี่ยไม่ได้บอกเลนาร์ดว่าเธอที่เขาพูดถึงเนี่ยคือใครทำให้พวกเขาเนี่ยครับสงสัยอยู่สองคนนั่นก็คือภรรยาของมิชกินกับแม่บ้านที่อยู่ข้างกายมิชกินในตอนนี้นั่นเอง ขณะเดียวกันมิชกินเนี่ยก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วก็บอกภรรยาว่าจะกลับบ้านเกิดกัน แต่จู่ๆแม่บ้านเนี่ยก็เดินเข้ามาหามิชกินด้วยท่าทางหวานเสน่ห์เขาซึ่งแน่นอนนะครับว่ามิชกินเนี่ยก็ตอบรับเพราะเขาเองเนี่ยก็เป็นคนเจ้าชู้ไม่น้อยเลย และเมื่อภรรยาของมิชกินนะครับได้เดินจากไปมิชกินกับแม่บ้านเนี่ยก็ได้พากันไปที่ห้องนอนเพื่อจะสวีทกันโดยที่แม่บ้านนะครับก็พยายามให้มิชกินเนี่ยดื่มวิสกี้เข้าไปอย่างหนักและมิชกินเองเนี่ยก็ดื่มมันไปโดยไม่คิดอะไรจนกระทั่งแม่บ้านนะครับได้ผละตัวออกห่างจากมิชกินอย่างรังเกียจพร้อมกับบอกเขาขึ้นมาว่า ทำไมคุณเนี่ยยังไม่ตายฉันเนี่ยผสมยาในวิสกี้คุณเนี่ยฆ่าพ่อฉันแล้วก็ฆ่าพี่ชายฉันไปอีก มิชกินนะครับก็เลยตกใจแล้วก็พยายามขอโทษแล้วก็ให้เธอเนี่ยอภัยให้กับเขาในสิ่งที่เขาเนี่ยเคยทำลงไป แต่ทว่าแม่บ้านเนี่ยก็ไม่ใจอ่อนกับเขาก่อนจะใช้มีดสั้นเนี่ยแทงไปที่ร่างของเขาแล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาจากห้อง ซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นิกแฮงค์และเลนาร์ดเนี่ยมาถึงพอดีพวกเขาเนี่ยครับก็ใช้ปืนขู่ให้มิชกินเนี่ยอยู่ห่างจากแม่บ้านที่กำลังหวาดกลัวแต่ทันใดนั้นเองภรรยาของมิชกินเนี่ยก็ได้เผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาก่อนจะใช้ฟันที่แหลมคมเฉือนเข้าไปที่คอของแม่บ้านจนล้มลงไป ทำให้มิชกินนะครับตกใจมากก่อนที่เขาจะรีบพยุงตัวเองก่อนจะค่อยๆเดินลงไปหาร่างของแม่บ้านพร้อมกับใช้พลังเฮือกสุดท้ายเนี่ยช่วยชีวิตแม่บ้านเอาไว้โดยที่ไม่สนใจเสียงห้ามของภรรยาเลยแม้แต่น้อยจนท้ายที่สุดมิชกินเนี่ยก็ได้สละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยแม่บ้านเอาไว้ก่อนที่คดีนี้นะครับจะสิ้นสุดลงไป และหลังจากที่นิกนะครับได้กลับมาถึงบ้านแล้วเขาเนี่ยก็ได้รับสายโทรศัพท์จากโจที่โทรเข้ามาถามหาอลิเซียแน่นอนนะครับว่านิกเนี่ยโกหกเขาไปโดยที่นิกเนี่ยไม่รู้เลยว่าโจเนี่ยแอบมองพวกเขาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก่อนที่ อี พี ที่เก้าจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน อี พี ที่สิบกันเลยนะครับและใน อี พี นี้เรื่องราวเนี่ยจะเริ่มต้นในตอนรุ่งเช้าในตอนนี้นิกจูเลียตและอลิเซียก็ได้ออกไปทานข้าวกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งและอลิเซียเนี่ยก็บอกกับพวกเขาถึงเรื่องที่เธอจะไม่ยกโทษและก็ไม่กลับไปหาโจเด็ดขาด ไม่นานนักอลิเซียเนี่ยก็ได้ลุกไปเข้าห้องน้ำและนิกเนี่ยก็เลยแอบกระซิบกระซาบบอกกับจูเลียตขึ้นมาว่าอลิเซียเนี่ยเป็นเวเซนเธอเนี่ยเป็นฟุชบาวเหมือนโรซาลี่คุณเนี่ยก็ทำตัวปกติกับเธอนะอย่าให้เธอรู้ว่าผมเป็นกริมเธอเนี่ยอาจจะกลัวแล้วก็กลับไปหาโจ พอได้ยินแบบนั้นนั่นเนี่ยก็ทำให้จูเลียตตกใจมากเพราะเธอเนี่ยครับสนิทกับอลิเซียมานานมากแล้วแต่ทว่าเธอเนี่ยก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย และพอตกดึกแฟนหนุ่มของสาวสวยพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งหนึ่งก็กำลังหยอกล้อคุยกันอย่างสนุกสนานครับแต่ในขณะที่แฟนหนุ่มเนี่ยกำลังออกจากร้านไปเขาเนี่ยก็กลับได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของผู้หญิงที่ดังขึ้นในลานจอดรถ ทำให้เขานะครับค่อยๆเดินตามเสียงนั้นไปก่อนจะพบว่าผู้หญิงเนี่ยถูกชายสามคนรุมทำร้ายหัวแตกแต่ก็ยังไม่เท่ากับแฟนของเธอที่ถูกทุบจนเสียชีวิตคาที่ และนั่นก็ทำให้แฟนหนุ่มของพนักงานเสิร์ฟตัดสินใจส่งเสียงเรียกออกไปแล้วก็รีบวิ่งหนีสุดชีวิตขึ้นรถของตัวเองแล้วก็ขับหนีไปทันทีครับก่อนที่เจ้าของร้านเนี่ยจะออกมาเห็นหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อนอนอยู่บนพื้น ไม่นานนักนิกแฮงค์และจาวูก็มาถึงที่เกิดเหตุจนได้ก่อนจะพบว่าเหยื่อที่เป็นหญิงสาวถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วแต่ทว่าแฟนของเธอเนี่ยเสียชีวิตคาที่และเขาเนี่ยก็มีชื่อว่าอลองโซแบงค์ที่น่าแปลกก็คือในกระเป๋าเงินของอลองโซก็ยังมีเงินอยู่ครบถ้วนเลย และจากปากคำของเจ้าของร้านเขาเนี่ยก็บอกว่าอลองโซเนี่ยเป็นลูกค้าประจำที่ร้านนี้เป็นพวกไฮโซแล้วก็เพิ่งออกจากร้านไปได้ไม่นานก่อนเกิดเหตุและเขาเนี่ยก็เห็นวัยรุ่นชายออกจากร้านไปด้วยแล้วก็อาจจะเห็นเหตุการณ์และเขาเนี่ยก็ขับรถที่มีป้ายทะเบียน หก เอส เอ็น ส่วนทางฝั่งของแฮงค์เขาเนี่ยครับก็ได้ไปสอบปากคำพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารแต่เธอเนี่ยก็ไม่รู้จักอลองโซหรือว่าแฟนสาวของเขาเลยเธอเนี่ยแค่ทำหน้าที่เท่านั้น จังหวะนั้นเองแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยก็ได้โทรศัพท์เข้ามาบอกเธอถึงเรื่องที่เขาเนี่ยเห็นหน้าคนที่มาทำร้ายอลองโซกับแฟนสาวของเขาซึ่งเธอเนี่ยก็ได้บอกให้แฟนหนุ่มเนี่ยปิดปากเงียบเพราะเรื่องนี้เนี่ยตำรวจช่วยอะไรเขาไม่ได้ และในรุ่งเช้าวันต่อมาในวันนี้นะครับจูเลียเนี่ยก็ตัดสินใจบอกอลิเซียขึ้นมาว่า ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยเป็นเบเซนฉันไม่อยากให้เธอเนี่ยต้องซ่อนอะไรจากฉันโอเคนะ แต่ทว่าอลิเซียกลับทำทีเป็นไม่รู้ว่าเวเซนเนี่ยคืออะไรก่อนที่เธอเนี่ยครับจะเดินจากจูเลียตไปในทันที ส่วนทางฝั่งของนิกและแฮงค์พวกเขาเนี่ยครับก็ได้รายงานคดีให้เลนาร์ดฟังก่อนจะพบว่าอลองโซแบงค์เคยถูกจับข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็เรียกเก็บค่าคุ้มครองแถมยังคุมแก๊งนอตเอ็นครูในพอร์ชแลนด์อีกด้วยเลยเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแก๊งคู่แข่งที่มาทำร้ายอลองโซก็เป็นได้ ไม่นานนักจาวูเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับบอกพวกเขาถึงเรื่องที่กล้องตรวจจับความเร็วจับภาพรถที่ตรงกับเจ้าของร้านอาหารบอกได้และมันเนี่ยก็จดทะเบียนในชื่อของไทเลอร์ซีเอลลิส และหลังจากนั้นนิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้ไปยังที่อยู่ของเจ้าของรถคันนี้แล้วก็ปรากฏว่าซูริเป็นคนเปิดประตูต้อนรับพวกเขาทำให้แฮงค์นะครับตกใจหนักมากเพราะเขาเนี่ยรู้จักกับซูริที่เป็นนักกายภาพบำบัดให้กับเขามานานอีกทั้งเขาเนี่ยก็แอบชอบซูริอยู่ไม่น้อยเลย และไม่เพียงแค่นั้นรถในกล้องตรวจจับความเร็วก็ยังเป็นรถของซูริอีกด้วยแต่คนที่ขับเนี่ยก็คือเจลาดน้องชายของเธอเองซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่รู้มาก่อนว่าเจลาดเนี่ยเอารถของเธอไปใช้ และเมื่อเจลาดนะครับได้กลับมาถึงบ้านเขาเนี่ยก็รีบวิ่งหนีนิกและแฮงค์ไปอย่างสุดชีวิตแต่นิกเนี่ยก็วิ่งไล่ตามเจลาดได้ทันพอดีทำให้เจลาดนะครับถูกนำตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจต่อไป หลังจากนั้นนิกและแฮงค์เนี่ยก็ได้สอบสวนเจลาดก่อนจะพบว่าเขาเนี่ยไปหาจอยพนักงานเสิร์ฟที่เป็นแฟนสาวของเขาแต่เขาเนี่ยก็ไม่ยอมบอกว่าเขาเนี่ยเห็นใครอยู่ดีอีกทั้งพ่อของซูริกับเจลาดนั้นติดคุกตลอดชีวิตข้อหาฆาตกรรมอีกด้วย ไม่นานนักนิกเนี่ยก็ได้รับสายโทรศัพท์จากโรงพยาบาลที่โทรมาบอกเขาถึงเรื่องที่เหยื่อที่เป็นแฟนสาวถูกทำร้ายนั้นได้ฟื้นขึ้นมาแล้วครับ พอได้รู้แบบนั้นนั่นเนี่ยก็ทำให้นิกและแฮงค์รีบเดินทางไปหาเธอที่โรงพยาบาลในทันทีเพื่อสอบปากคำของเธอ ในทีแรกเธอเนี่ยก็ไม่ยอมปริปากบอกอะไรกับพวกเขาเลยแต่ทว่าเมื่อเธอเนี่ยเผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาให้นิกได้เห็นนิกเนี่ยก็ได้ขู่เธอขึ้นมาว่า ตอนนี้เนี่ยฆาตกรลอยนวลอยู่ถ้าคุณเนี่ยยังไม่บอกอะไรผมเนี่ยจะไม่อยู่ในฐานะตำรวจแล้วแต่ว่าจะเป็นกิมแทน เธอเนี่ยก็เลยบอกนิกกลับไปด้วยความกลัวขึ้นมาว่า ถนนซาวาเกตเจ็ด หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปหามอนโดเพื่อจะถามมอนโดถึงเรื่องของแก๊งเวเซ่นในพอร์ตแลนด์แต่ทว่ามอนโดเนี่ยก็ไม่รู้จักแก๊งพวกนี้เลย ทำให้โรซาลี่เนี่ยครับก็ได้บอกกับพวกเขาขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยรู้จักแก๊งนอตเอ็นครูมันเนี่ยคือพวกยากุลีสฉันเนี่ยเคยซื้อยาจากพวกมันมานานมาแล้วมีคนชื่อไนกี้กับสตริงพวกมันเนี่ยไม่เคยใช้ชื่อจริงส่วนซาวาเกตเจ็ดพวกมันเนี่ยเป็นแก๊งที่ซีแอตเทิลสองแก๊งนี้เนี่ยไม่ถูกกัน หรือก็คือการที่คนของแก๊งนอตเอ็นครูถูกฆ่าทิ้งมันเนี่ยก็เหมือนเป็นการตัดหัวงูนั่นเองครับ ขณะเดียวกันจอยที่กำลังเดินทางกลับบ้านอยู่นั่นเองก็ถูกคนของแก๊งซีแอตเทิลเนี่ยลักพาตัวไปโดยไม่มีใครเห็น ส่วนทางฝั่งของแฮงค์เขานะครับก็ได้โทรศัพท์ไปหาซูริเพื่อเช็คความปลอดภัยของเธอแต่จู่ๆซูริเนี่ยก็รู้สึกได้ถึงชายสองคนที่เดินตามเธออยู่ทำให้เธอนะครับรีบวิ่งกลับเข้าไปในห้องแล้วก็ล็อกประตูพร้อมกับตะโกนขอให้แฮงค์เนี่ยมาช่วยเธอ และชายทั้งสองนะครับก็ไล่พังประตูห้องของซูริเข้ามาแต่ทว่าซูริเนี่ยก็ได้พาเจลาดหนีออกไปทางบันไดหนีไฟและแฮงค์เนี่ยก็ขับรถตำรวจเข้ามาพอดีทำให้ชายทั้งสองนะครับต้องรีบวิ่งหนีไป หลังจากนั้นซูริกับเจลาดเนี่ยก็ได้มาที่สถานีตำรวจในครั้งนี้นะครับเจลาดเนี่ยตัดสินใจชี้รูปถ่ายของชายทั้งสามที่เขาได้เห็นในลานจอดรถและก็บุกเข้ามาในห้องให้เลนาร์ดนิกและแฮงค์ได้ดูทำให้เลนาร์ดนะครับตัดสินใจพาพวกเขาเนี่ยไปอยู่ที่เซฟเฮาส์เพื่อความปลอดภัยโดยที่แฮงค์นะครับจะคอยเฝ้าระวังพวกเธอด้วย ส่วนทางฝั่งของจูเลียตเธอเนี่ยก็ได้ไปหาโรซาลี่ที่บ้านของมอนโรแล้วก็ปรึกษาเรื่องของอลิเซียให้โรซาลี่เนี่ยได้ฟังทำให้โรซาลี่นะครับบอกจูเลียตขึ้นมาว่าการยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นเวเซนเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะตอนนี้เนี่ยเธอแค่ต้องอดทนรอทำให้อลิเซียเนี่ยเห็นว่ามิตรภาพสำคัญกว่าสิ่งที่เป็น และในเช้าวันต่อมาแฮงค์เนี่ยก็ได้อยู่กับซูริและเจลาดที่เซฟเฮาส์และแฮงค์เนี่ยก็เข้ากันได้ดีกับเจลาดมากทีเดียวจนซูรินะครับรู้สึกดีกับแฮงค์มากขึ้นเรื่อยๆอีกทางแฮงค์เนี่ยก็ได้ยึดโทรศัพท์ของซูริกับเจลาดไปเพื่อป้องกันทุกหนทางอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ส่วนทางฝั่งของนิกเขาเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านและจูเลียตเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องที่เธอเนี่ยปรึกษากับโรซาลี่ให้นิกได้ฟังจนกระทั่งอลิเซียเนี่ยเดินเข้ามาหาแล้วก็บอกพวกเขาถึงเรื่องที่เธอเนี่ยจะย้ายออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์วันนี้ทำให้จูเลียตนะครับรู้สึกไม่ดีที่อลิเซียเนี่ยทำเหมือนไม่เคยคุยเรื่องเวเซนด้วยกันมาก่อน แต่แล้วจู่ๆอลิเซียนะครับก็เผยร่างที่แท้จริงออกมาให้นิกได้เห็นทำให้เธอเนี่ยตกใจมากที่ได้รู้ว่านิกเนี่ยเป็นกริมเธอเนี่ยก็เลยรีบวิ่งหนีออกจากบ้านไป แต่ทันใดนั้นเองโจเนี่ยก็พุ่งเข้ามาในบ้านเพื่อจับตัวอลิเซียไปทำให้นิกกับจูเลียเนี่ยครับพยายามช่วยกันขัดขวางโจอย่างสุดกำลังและในที่สุดอลิเซียเนี่ยก็ได้ใช้ขวดฟาดเข้าไปที่หัวของโจจนเขาเนี่ยล้มลงไปก่อนที่นิกนะครับจะจับกุมโจไปด้วยการขู่โจอีกว่า อย่ามาให้อลิเซียเห็นหน้าหรือว่ายุ่งกับเธออีก หลังจากนั้นอลิเซียเนี่ยก็ตัดสินใจเผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาให้จูเลียตได้เห็นด้วยด้วยความตั้งใจของตัวเธอเองทำให้จูเลียตนะครับรีบเข้าไปกอดเธอในทันที ส่วนทางฝั่งของแฮงค์ซูริและเจลาดทั้งสามนะครับก็ได้นั่งกินข้าวด้วยกันอยู่แต่แล้วจู่ๆเจลาดเนี่ยก็ลุกออกไปเข้าห้องน้ำและจังหวะนั้นเองเขาเนี่ยก็เห็นโทรศัพท์ของแฮงค์ที่วางทิ้งไว้อยู่ทำให้เขาเนี่ยครับแอบหยิบโทรศัพท์ของแฮงค์ก่อนจะเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็โทรไปหาจอยแต่ทว่าปลายสายเนี่ยกลับเป็นชายคนหนึ่งที่ขู่ให้เจลาดเนี่ยไปที่บ้านของจอยเพียงคนเดียว และอีกไม่กี่นาทีต่อมาแฮงค์เนี่ยก็สงสัยที่เจลาดเนี่ยเข้าห้องน้ำนานเกินไปทำให้เขาเนี่ยครับไปเคาะประตูแต่ทว่าก็ไม่มีเสียงตอบรับจนท้ายที่สุดเขาเนี่ยก็ตัดสินใจพังประตูห้องน้ำเข้าไปก่อนจะพบว่าเจลาดได้หนีออกไปทางหน้าต่างเรียบร้อยแล้ว อีกทั้งเบอร์โทรที่โทรออกไปก็ยังเป็นเบอร์ของจอยอีกทำให้แฮงค์นะครับรีบโทรศัพท์ไปหานิกให้ไปเจอกันที่บ้านของจอยโดยที่แฮงค์นะครับก็พาซูริไปด้วยกันกับเขาแต่ทว่าให้เธอเนี่ยนั่งรออยู่ภายในรถแทน และเมื่อไปถึงพวกเขาเนี่ยก็ได้พบว่ามีชายสามคนอยู่ในบ้านของจอยครับทำให้นิกและแฮงค์เนี่ยเหนี่ยวไกปลิดชีวิตของพวกมันไปได้สองคนส่วนเจลาดนั้นเขาเนี่ยก็ได้พาจอยปีนลอดออกไปนอกรั้วได้สำเร็จแต่ชายคนสุดท้ายเนี่ยก็ได้ถือปืนวิ่งมาทางเจลาดพอดีทำให้ซูรินะครับเผยร่างที่แท้จริงออกมาก่อนจะจัดการชายคนนั้นลงไปแล้วก็ให้เจลาดนะครับปีนลอดออกไปนอกรั้วก่อนที่นิกและแฮงค์เนี่ยจะเข้ามาเจอซูริในร่างของเวเซนพอดี หลังจากนั้นนิกเนี่ยก็ตัดสินใจจะเก็บเรื่องซูริฆ่าคนไว้เป็นความลับด้วยการเตรียมบทกับแฮงค์ให้ลงบันทึกคดีว่าเจอศพชายคนสุดท้ายเนี่ยในสภาพนี้อยู่แล้วและคดีนะครับก็ได้จบลงเจลาดกับจอยเนี่ยก็ปลอดภัยและแก๊งซีแอตเทิลสามคนเนี่ยก็ถูกกำจัดทั้งหมดแล้ว และเมื่อเรื่องราวทุกอย่างนะครับได้จบลงซูริเนี่ยก็ได้ถามแฮงค์ขึ้นมาว่า คุณเนี่ยรับได้หรอที่ฉันเนี่ยเป็นแบบนี้ แฮงค์นี่ครับก็เลยตอบเธอกลับไปว่า ผมเนี่ยเรียนรู้ที่จะปรับตัวไม่มีอะไรเปลี่ยนความรู้สึกของผมที่มีต่อคุณไปได้หรอก แต่ทว่าซูรินะครับก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีแฮงค์เนี่ยก็เลยเดินออกจากห้องของเธอมาทั้งๆแบบนั้นก่อนที่ อี พี ที่สิบจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องกริมในซีซั่นที่สามใน อี พี ที่เก้ากับสิบครับโดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูสอง อี พี นี้ครับผมเนี่ยรู้สึกว่าสอง อี พี นี้มีเรื่องของราชวงศ์ขยับไปแค่นิดเดียวเองครับส่วนใหญ่เนี่ยเน้นเรื่องคดีกับเวเซนใหม่ๆแทนซึ่งมันเนี่ยก็ยังได้อรรถรสเหมือนเดิมแต่ก็ดีใจนะครับที่อลิเซียเนี่ยยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นและก็กล้าจะเปิดเผยให้จูเลียตได้เห็นแล้วส่วนตัวนะครับชอบฉากที่จูเลียตเนี่ยกระโดดใส่โจมากเธอเนี่ยกล้ามากจริงๆครับปกป้องเพื่อนสุดชีวิตและเพื่อนเนี่ยก็ปกป้องเธอกลับด้วยเหมือนกันและเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ <coughs> และก่อนจะจากกันไปนะครับผมนี่ก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือซีรีส์เรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มและก็ลิงก์ ไอ จี ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา ไอวอนนาเทล เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ